คณะรัฐมนตรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและความจำเป็นในการจัดหาเรือจึงได้อนุมัติให้กองทัพเรือว่าจ้างบริษัทบาซานแห่งประเทศสเปนเป็นผู้ต่อเรือ โดยใช้เวลาในการดำเนินการ 5 ปี แต่เนื่องจากกองทัพเรือมีงบประมาณที่จำกัดและมีความต้องการที่จะใช้เรือลำนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด จึงให้ทางบริษัทออกแบบและปรับปรุงตัวเรือ โดยให้ส่วนหัวของเรือมีมุมเชิดขึ้น 12 องศาเพื่อช่วยให้เครื่องบินชนิดขึ้นลงทางดิ่งแบบ AV-8S หรือ Harrier อันถือเป็นอาวุธสำคัญประจำเรือสามารถส่งตรงขึ้นน่านฟ้าได้โดยง่าย จึงทำให้เรือลำนี้มีขีดความสามารถเพิ่มขึ้นได้อย่างมาก เรือหลวงจักรีนฤเบศรได้ขึ้นประจำการเป็นเรือหลวงแห่งราชนาวีไทยเมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2540 และเดินทางกลับประเทศไทยในเดือนกรกฎาคมปีเดียวกัน หลังจากกำลังพลได้รับการฝึกอบรมการใช้อุปกรณ์ภายในเรือจากกองทัพเรือราชอาณาจักรสเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว